แล้วครับออโต้หนึ่งแต้ม
เจ้าออโต้จัดแล้วครับหนึ่งแต้มวันนี้ไม่ได้ติดกล้องครับวันนี้
นกอะไรบินออกไปตัวต่อ มันเยี่ยวเลยเนี่ย
เชลยเสียงเล็กครับ เรียบร้อยครับรถก็มา <laughs> นกกระติก รถเอาไปแดกอีก ร้อยครับ ออโต้ไม่เคยทำให้ผิดหวังครับ ตัวนี้ท้าลองได้ครับตัวนี้ หงายท้องหงายท้องไม่ได้ไอ้หนู พอได้กำขาครับ โอ้หัวห้อยมาเลยครับ
ไม่ ไม่ได้ติด ไม่ได้ติดกล้องครับ ไม่ได้ติดกล้องแต่ว่าติดใจฮะนี่
ใจ
โอ้โอ้ยทุกเลยสวยไว้เต่า
ร้อยครับ
ดูคนดิดูคนดิโอ้ย
ได้ กี่ยิบอ่ะ
สวยจัด โอ้ยคนสวยคนสวยเอา
โอ้โหกดทักอะไร
แป๊บนึงโอเคครับผมเดี๋ยวถ่ายรูปกันครับได้หนึ่งแต้มครับผม ได้หนึ่งแต้มครับไม่ได้เอากล้องติดครับ เจ้าออโต้จัดครับวันนี้ เลยไม่มีคลิปให้ชมครับ เลยให้ชมตอนที่ว่าได้แล้วครับผมหนึ่งตัวครับผม โอเคครับวันนี้มาหันหนึ่งแต้มครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม
Why do I pull you close and then ask you to stay? If I didn't why is it so hard to say? If I didn't.